ครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลอ๋อคุณบอกผมป่ะ โอ้ฝรั่งตัวนี้ไหม กราบสวัสดีครับผมอ่าเมื่อนี้อยู่กับผมเต้ดอสั้นอีกแล้วครับผมนี่ครับผม เป็นบรรยากาศในการกักตัวนะครับผมในวันที่สองฮอนะครับเนาะครับเนาะเอออันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะครับเนาะ เอออืมเพิ่งตื่นนอนมาหาเห็ดอ่าแนวอยากแนวกินครับผม นี่ครับผมกำลัง หนึ่งเขาครับผมนี่ ว้าว เออแล้วก็สิไปอ่าเอ็ดแนวอยากแนวกินครับผมอืมโอ้นี่ครับผมบรรยากาศลมเย็นดีที่เก่าแล้วครับผม นี่เบิ้งครับบรรยากาศ <coughs> โดยภาพเบิ้งคอไก่ครับผม ไก่กับควายละไก่นะครับไก่ไปทางไหนบุครับนะ ไก่ครับผม อู้เป็นไงครับผม เออก็สำบายอยู่เด้ครับเนาะกักตัว นี่ครับผม เห็ดเท้าตากผ้ามาไหมนะครับเนาะอัปเดตไหม เห็ดเท้าตากผ้านะครับผมคุณว่าผมไก่ผมเอามาเลี้ยงครับผม อืม บรรยากาศดีครับผม มาครับผมมาอยู่อันน้าน้ำกันครับผม เออมีแนวแก่ออกมาน้ำกันครับผมเออ เฮ้ยมาทาน โอ้ นี่ครับอัน มาม่ามาม่าโอ้ นะครับนะ มื้อนี้ก็สิกินอันนี้แหละมาม่านี่แหละครับผมเออ มื้อนี้สิต้มมาม่ากับอันนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  คือสิมีหมูหวานนะครับนะแล้วก็ ปลาหมึกนี่ครับผมปลาหมึกนะครับเนาะ เออเราก็ไข่นี่ครับผมอาหารเขาก็สิมีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวอันสิพาไปเฮ็ดกินครับผมเดี๋ยวเขาไปเอาคอไปเจียปลาก่อนนะครับนะ นี่ โอ้ อันนี้ไว้ให้ไก่ครับผม อันนี้มันท่านนี่นั่นไปเลย นี่ครับผม ถือปลาไก่ผมครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไก่ตัวนี้ตีเก่งแน่นี่ โอ้ว่าธรรมดาได้ไก่ผมนี่ผม บรรยากาศอ่า ในการนัวหัวเบิ่งป่าบ้านพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเพียเบิ่งป่ามันมากินครับผม นี่อันนี้มันเป็นบ่อป่านินนะครับเนาะ เออ เดี๋ยวบ่อป่านิน แต่กับมันมันมันบ่ใหญ่ไหมครับพี่น้อง ป่านินไหม มันเป็นอย่างบุ้นเนี่ยมันเป็นตัวซ้ำสามนิ้วนี่แหละป่านินพวกเนี่ย หรือว่ามันเป็นน้ำบ่อหรือจังไดสันนี่นะครับนะ มันบัวมันผมว่าบัวมันหน่อยติวะหรือว่า มันบ่มีผักนี่หยังสันนี่ เออ โอเคครับผม เรียบร้อยครับผม เก็บหมอก่อน หมอแซวเด้อ โอ้ เย็นใช่ปะ นี่นะครับวันๆมันก็เฮ็ดเฮ็ดได้สี่แล้วครับผมอืมล้างหน้าล้างตาแล้วก็เย็นครับพี่น้องอ๋อ โอ้ สุดยอดครับผม นะครับเราล้อเขาสูงเขาก็มาเบิ้ง ผลไม้นะครับที่เขาเพื่อนปลูกไว้นะครับพ่อพ่อกับแม่เพื่อนปลูกไว้โอ้พี่นะครับผมฮัลโหลฮัลโหลอ๋อคือบอกผมป่ะโอ้ฝรั่งตัวนี้ไหม ฝรั่งอย่างคือบอกกับเขาเฮ้ย นี่ครับผมโอ้พี่น้องต้นกล้วยเสีย อู้ นี่ครับผม อาร์ พี จี หรือหัวปีนั่นแหละครับผม นี่ครับผมเสียงน้าของกะจิมีนี่ครับผมต้นบกม่วงเขานะครับนะ น่าสิเป็นอันนี้บกม่วงมันนะครับนะนี่ นี่ครับผม แล้วก็นี่เป็นต้นบกตะกบนี่ ต้นบกตะกบบ้า เฮ้ย เด้พี่น้องนี่ครับผมต้นบกตะกบ อ่าร่มเย็นดีนะครับนะ เออ เย็นดีครับผม บรรยากาศ นี่ครับผม มาครับผมไปเบื้องต้นใหม่ต่อ นี่นี่ก็ต้นบกเฉียบนะครับนะ ต้นบกเฉียบหวานๆนะครับผมมีก็เนี่ยก็มีต้นต้นบกเฉียบไปนะครับนะ นะครับผมนั่นต้นบกเผาต้นบกเผากำลังไงเออ นี่ครับผม บรรยากาศนะผมก็สิจังชีแล้วครับผม ผู้ใดอยากมาเที่ยวกับทักผมมานะครับนะเดี๋ยวผมพามาเที่ยวนะครับผม เออติดภูเขานะครับผม เดี๋ยวครับผม อืม นี่ครับเป็นบรรยากาศอ่าเขาฮอกำลัง อ่าทำนะครับผม เขาใส่ปุ๋ยแล้วล่ะเออรอฝนมาอีกก็ฝนตกมาก็เขียวงามสละ เออ บรรยากาศดีครับผมเป็นไงครับผม สุดยอดครับผม มาฐานมาฐาน เออเขาสุกแล้วครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย พี่น้องครับเบิ้งกันไม่ใส่เขาผมครับผม กำลังดัดแปลงเมื่อกี้ครับผมว่ามันดาบ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โหโอ้ เบิ่งพี่น้อง จุนพุนเลยครับผม เออ ย่างปลาหมึกวะเนี่ย เออ ปลาหมึกนี่ปลาหมึกน้อยนะครับปลาหมึกเงี้ยผมกินบนวันแต่ปลาหมึกเหลืออยู่แล้วพอได้ย่างอยู่ อืม นี่ครับผมปลาหมึกเขาครับผมเออย่างเลยครับผมเฮียย่างเท่านี้ครับพอพอพอกินครับนะพอย่างไรดอก โอ้ ย่างปลาหมึกโอ้ปลาหมึกพี่น้องฮ้อนแล้วเออ ตัวมาม่าว่ะเดี๋ยวตัวมาม่านะครับ นี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายของผมนะครับเนาะเราก็จะไปกินนะครับเนาะอันนี้ผมโอ้ตัวมาม่าครับผมอันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะครับนะก็ง่ายทุกเมนูแล้วครับผม อืม โอ้เออเออ นี่ครับผมต้มมันฮ้อนสดมันฮ้อนเนาะครับนี่ยีนานะครับนะ อาหารห้องมื้อนี้ก็สิมีนี่ครับผมสองอย่างหมูหวานอ่าแล้วก็ปลาหมึกนะครับนะแล้วก็ต้มมาม่ากันนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเขาก็ไปพ่อกันตอนกินนะครับเนาะเดี๋ยวเขากิน มากินกันนะแซ่บนะครับเนาะเจอกันครับผมไปครับผม มาวันนี้พี่น้องเรียบร้อยครับผม สำหรับอาหารมื้อนี้ครับผมนี่ครับผม ต้มมาม่าฮ้อนนะครับนะ แล้วก็หมูหวานปลาหมึก อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับนะ มาเด้อครับผม มาจวดน้ำกัน อืมหอมสำหรับข้าวเหนียวมา เยี่ยผมปลาหมึก อืม เมื่อเพื่อนนั่นแหละจอน หักหลายจอนเลย อืม นี่ผม อืม อืม สุดยอดครับผม บรรยากาศ ลมก็เย็นกินข้าวก็แซ่บ คนอีสานที่รู้ดีว่า กินข้าวอยู่นานเนี่ยจังซี่เลย กับกินข้าวอยู่บ้านในเมืองเนี่ยมันต่างกันเลยเด้ออืม อย่าสัมผัสครับผม อืม อืม มันก็คักไปแล้ว ครับผม อืม ปานข้าวเหนียวฮ้อน ของเขายังไง อืม อืม ปลาหมึกแง่ผม เนี่ย เป็นปลาหมึกที่ว่า โอ้ซื้อมากินเนี่ย กับข้าวเหนียวนี่เนี่ย คือว่า ยังเป็นหนาหนาวนะโอ้ เมื่อนั้น อืมบายเขา อืม อืม เอาพี่น้องไปเนี่ย ผมก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับเนาะอืม โอเคครับผมอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าผมเฮ็ดหยังบ่ถูกใจก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะอืม สำหรับมื้อนี้ก็เฮ็ด เมนูง่ายๆนะครับเนาะเอ่อบรรยากาศในการกักตัวนะครับพี่น้องเนาะเออ อ่าสำหรับที่นี่ก็สินำเสนอพี่เสนอน้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมบรรยากาศอ่า ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับเนาะเออเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปของผมนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่และน้องไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับผม